Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the US, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
สวัสดีค่ะทุกคน ความจนเนี่ยเป็นของคู่กับคนไทยหลายๆคน รวมถึงบ้านตัวเองด้วย รวมถึงแม่ตัวเองด้วย แม่เนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แม่เป็นครูมา 40 กว่าปีนะทุกคน ทำทั้งเป็นครู ทำงานพิเศษ อบขนมขาย ทำงานฝีมือ ทำมัน A to Z อะทุกคน ทุกอย่าง เพื่อหาเงิน เป็นคนที่หาเงินเก่งมาก แต่ว่าขนาดอยู่ในวัยเกษียณแล้วอะ จะ 70 แล้วเนี่ย ก็ยังเป็นหนี้อยู่อีกจำนวนมาก แน่นอนล่ะ หลายๆคนก็รู้ว่าอาชีพครูมันไม่รวยอยู่แล้วเนาะ แต่แม่ไม่ได้เป็นแค่ครูไง ทำงานจิปาถะเลย เอ๊ะ ทำไมไม่รวย อาชีพครูเนี่ยเขาบอกว่า 80% ของครูมีหนี้เกิน 1 ล้านบาทเลยนะ อันเนี้ยเป็นข้อมูลในปี 2565 แม่ตัวเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แน่นอนละมันมีปัจจัยหลายอย่างเนาะที่ทำให้คนเราจน ที่ทำให้แม่ตัวเองจน ที่ทำให้ครอบครัวตัวเองจนมาตลอด แต่อย่างหนึ่งที่ไม่ใช่คือความขี้เกียจทุกคน เพราะเราเป็นครอบครัวที่ขยันมาก ขยันหาเงินมาก พอเราได้ย้ายมาอยู่ที่อเมริกา เราได้เห็นความแตกต่างนะของเด็กไทยกับเด็กที่นี่ หรือว่าคนไทยกับคนที่นี่ก็ตาม ไอ้ความแตกต่างเนี่ยมันมาจากวัฒนธรรมนั่นแหละที่แตกต่าง ไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่านะ แต่จะบอกว่ามันมีทักษะอยู่อย่างหนึ่งที่เด็กไทย แล้วก็ตัวเองหรือว่าแม่เนี่ยขาดไปทุกคน ที่เด็กที่อเมริกาเขามี คนอเมริกาเขามี ก็ไม่ใช่ทุกคน แต่ถึงหลายๆคนเนี่ยมี ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยเป็นคนจนรุ่นต่อรุ่นเลย ทักษะเนี้ยมันมีความสำคัญต่อชีวิตแล้วก็ความรวยกับหรือความจนของเรามากๆเลยนะ แต่เราอาจจะไม่ได้คิดถึง แล้วสังคมไทยเราถูกปลูกฝังมาอีกแบบหนึ่ง ทำให้เราขาดทักษะนี้ไป ทักษะนี้ก็คือ Critical Thinking ทุกคน หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะใช้คำว่าอะไรดี คิดวิเคราะห์แยกแยะตั้งคำถาม เดี๋ยววันนี้มาคุยกันว่าไอ้ทักษะเนี้ยมันดียังไง ทำไมเราควรจะมี แล้วทำไมเด็กไทยถึงไม่มี แล้วทำไมถ้าเราไม่มีเนี่ย มันจะเหมือนเราเนี่ยส่งต่อความจนให้ลูกหลานรุ่นต่อรุ่นไป ทีเนี้ยเทคนิค Critical Thinking เนี่ยมันมีความสำคัญมากนะ เป็นเส้นบางๆของความสำเร็จกับความล้มเหลวเลยด้วยซ้ำ อันแรกเลยเนี่ย ถ้าเราเกิดมีการวิจารณ์ ตั้งคำถาม มีความสงสัย ที่อเมริกาเนี่ย เขาถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าไอ้ความสงสัยของเราตั้งคำถามหรือวิจารณ์เนี่ย มันนำไปให้เกิด awareness หรือว่าทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ซึ้งถึงปัญหา เพื่อทุกคนจะได้มาช่วยกันแก้ไข หรือได้ใส่ใจปัญหามากขึ้น อันเนี้ยที่อเมริกาถือว่ามันทำให้ประเทศชาติเจริญขึ้นดีขึ้น แต่ถ้าเราทำที่เมืองไทย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย หลายๆคนก็จะว่าถ้าเราสงสัยมาก ถ้าเราวิจารณ์มาก ก็บอก เอ้ย ถ้าไม่ชอบประเทศไทยก็ไปอยู่ประเทศอื่น ถามมากก็เป็นเด็กดื้อ ถามเยอะก็น่ารำคาญ เป็นเด็กก้าวร้าว เป็นเด็กไม่พอใจในตัวเอง คือคนละแบบกันเลย วันนี้ขอยกตัวอย่างของแม่แล้วก็ตัวเองละกัน ว่าเราขาด critical thinking ยังไงที่ทำให้เราเนี่ยจน แล้วเดี๋ยวมายกตัวอย่างว่าทำไมวัฒนธรรมของเราการเรียนการสอนจากเมืองไทยอ่ะ มันทำให้เราขาดสิ่งนี้ไป อันแรกเลยนะจำได้ว่าตอนเด็กๆนะ แม่จะซื้อบ้านเป็นทาวน์เฮาส์เนาะ 1 หลัง 2 หลัง แล้วก็บอกว่าอยู่ไม่ได้อยากอยู่บ้านเดี่ยว ก็ไปซื้อบ้านเดี่ยวอีก1หลัง และในความคิดของแกก็คือว่าเรามีบ้านหลายหลังเนี่ย เราก็ปล่อยเช่า แต่เข้าใจไหมว่าบ้านอยู่บ้านนอกนะ เราปล่อยเช่าเราจะได้มีรายได้ อันเนี้ยมันมาจากว่าเฮ้ยมันมีคนบอกว่าถ้าเราทำอสังหาริมทรัพย์แล้วเราจะรวยทุกคน และเราก็เชื่อไปอย่างนั้นเลย อันนี้เขาเรียกว่า confirmation bias คือเราอยากจะเชื่ออยู่แล้ว เราอยากจะมีตังค์เนาะ แต่เราไม่ได้ตั้งคำถามทุกคน อันนี้เขาถึงบอกว่าขาด critical thinking เราไม่ได้ตั้งคำถามว่า แล้วหมู่บ้านเราอ่ะ มันเป็นชนบทอ่ะ มันจะมีคนเช่าไหม ค่าเช่าจะได้เท่าไหร่ เพียงพอต่อการจ่ายค่าบ้าน 3 หลังทุกๆเดือนหรือเปล่า ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ต้องผ่อนนานเท่าไหร่ มันจะคุ้มทุนที่จุดไหน ไม่มีการตั้งคำถามเหล่านี้เลย ผลสุดท้ายคืออะไรทุกคน แม่ที่บ้านเกือบล้มละลายนะ จากการทำแบบนั้นน่ะ คือไม่มีเงินส่งอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นบทเรียนว่าถ้าเราไม่ถามเราก็เป็นหนี้ทุกคน ตัวอย่างที่2อันนี้ไม่รู้ใครจำได้ไหม มันจะมีสมัยหนึ่งที่ไอ้วัวพันหูยาวแล้วเขาบ้าคลั่งกันมากๆเลยตัวละล้าน2ล้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นกระแสที่แรงมาก แม่ <laughs> ก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปในกระแสนั้นเหมือนกัน แต่เราเข้ามาตอนปลายๆแล้วไงทุกคน คือเราได้ยินว่าเขาขายวัวหูยาวแล้วก็รวยวัวสวยอะไรเงี้ย เราก็ไปทำ แต่เราก็ไม่ได้ตั้งคำถามเลยว่า เอ๊ะ ไอ้วัวเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรจริงๆแล้วอะมันก็ไว้กินเนื้อเนาะเดี๋ยวเนี้ย แล้วไอ้วัวหูยาวสวยๆเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรได้จริงๆ อีกอย่างหนึ่งมัน sustainable แค่ไหน หรือว่ามันเป็นกระแสแค่ชั่วคราว หรือว่ามันขายวัวหูยาวสวยๆเนี่ยมันจะมีคนเขาบ้าแบบนี้ไปตลอด เราไม่ได้ตั้งคำถามแบบนี้เลย สุดท้ายทุกคนวัวทั้งฝูงเราต้องขาย ไม่ได้เป็นหูยาวสวยได้เงินนะ ยอมขายขาดทุนเป็นวัวเนื้อ ทุกคน อันเนี้ยเขาถึงบอกว่า ถ้าเราไม่ตั้งคำถาม เราก็ขาดทุนทุกคน ตัวอย่างที่3ทุกคนแม่ตัวเองก็เคยเป็นเหยื่อของไอ้แชร์ลูกโซ่เนี่ยแหละ เราก็มีความหวังลมๆแล้งๆเนาะไปทำไอ้แชร์ลูกโซ่ แล้วก็ได้ยินคือคนก็มาชักชวนเฮ้ยขายอย่างเงี้ยแล้วมันรวยนะ มันรวยต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไปหาสมาชิกมาเนาะแต่เราไม่เคยตั้งคำถามเลยทุกคน ไอ้ผลิตภัณฑ์นั้นมันดีจริง ๆ หรือเปล่า แล้วทำไมคนมันต้องมาสมัครเยอะๆมันถึงจะได้เงิน ถ้าจริง ๆ แล้วมันเป็นขายของ เราไม่เคยมาคิดวิเคราะห์แยกแยะเลยว่า อันนี้มันแปลกๆหรือเปล่า อันเนี้ยทุกคนไม่ถาม ไม่ตั้งคำถามก็คือโดนหลอกนะ ท้ายก็ไปกู้เงินมาลงเพื่อที่จะให้ได้เงินตามที่เขาบอกแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นหนี้นะทุกคนไอเนี่ยมันล่มไปแชร์ลูกโซ่เนี้ย เพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเราคิดสักนี้ตั้งแต่ทีแรกเราก็ไม่โดนหลอกเนาะบอกตัวเอง ก็เคยโดนเหมือนกัน คือเราไม่ตั้งคำถามไงทุกคนไอตอนที่เราจะมาทำธุรกิจไอ้ food cart food truck อะไรเนี่ยขายเครปเนี่ยตอนนั้นนะที่มันเจ๊งไปอ่ะก็นี่แหละ เพราะว่าเราไม่ตั้งคำถามทุกคน คือเราถามคนเขาว่า เออเนี่ย ธุรกิจ food cart เป็นยังไงดีไหม เขาก็บอกเฮ้ยดีเขาอะส่งลูกเรียนได้เลย แต่เราไม่ได้ตั้งคำถามว่าเขาทำงานกี่ชั่วโมง ทุกคนถึงจะส่งลูกเรียนลูกเรียน Harvard หรือว่าลูกเรียน Community College ค่าเล่าเรียนต่างกันมากนะ เราไม่ได้ไปดูว่ารายได้จริง ๆ หลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ย ค่าแรงเขาได้เท่าไหร่เราไม่รู้เลย อันเนี้ยทุกคนไม่ถามเนาะก็เจ๊งธุรกิจ แล้วจะบอกว่าแม่เนี่ย นอกจากเป็นคนเก่งแล้วนะ แต่ก็ไม่มี critical thinking เหมือนกับตัวเองเนี่ยในตอนนั้นเนี่ย เรียนจบปริญญาโทนะคนตัวเองนะ ขอไม่บอกว่าจบสถาบันไหน ไม่อยากให้สถาบันอายเนาะจบเกียรตินิยมอันดับ2วิศวกรทุกคน คิดดูสิ แบบ มันดูเหมือนว่าจะเป็นคนฉลาดไหวพริบดี แต่พอไม่มี critical thinking ทุกคน ถึงมาต้องประสบเหตุอะไรแบบนี้ ไอ้ปัญหาขาด critical thinking เนี่ยทุกคนมันฝังรากลึกในสังคมไทยอะทุกคน เราไม่ได้บอกว่าวัฒนธรรมไทยไม่ดีนะ แต่เราบอกว่ามันมีบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เราขาด critical thinking ซึ่งเราอาจจะ tweak สักนิดนึงเนาะลูกหลานเราจะได้ มีโอกาสที่ดีกว่า เราโตมาด้วยกันถูกสอนว่าเราต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่เท่านั้น คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ขี้สงสัยแล้วก็ถามนะตอนเด็กๆ พอถามมากเนี่ยก็จะบอกว่าเราดื้อ ถ้าเราต้องการจะอธิบายอะไร แม่จะบอกเลย เถียงคำไม่ตกฟาก แล้วถ้าเราไม่เชื่อฟังพ่อแม่เรากลายเป็นเด็กไม่ดีเป็นเด็กอกตัญญูเป็นเด็กไม่น่ารัก คือการที่เราไปทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เด็กไม่กล้าตั้งคำถาม ตัวเองโตมาก็ไม่กล้าตั้งคำถาม แล้วเวลาเราโตมาเราก็จะทำอะไรตามที่ผู้ใหญ่บอกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเราเป็นเด็กดีมาตลอด เด็กดี แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะทุกคน เพราะเราไม่เคยกล้าที่จะตั้งคำถาม เราไม่ได้ถูกสอนให้ตั้งคำถามอะผลลัพธ์ของมันคือเราเลือกที่จะเชื่ออะไรง่ายๆอะเพราะว่าผู้ใหญ่บอก เพราะว่าสังคมบอกมากกว่าที่เราจะคิด แล้วก็ตั้งคำถามวิเคราะห์แยกแยะ อย่างที่เราเรียนมาในโรงเรียนทุกคน โรงเรียนที่ตัวเองเรียนจบมาจากเมืองไทยเนาะ มันเป็นการท่องจำ มันเป็นการที่เราต้องเชื่อครู เราอย่าไปแย้งครู ท่องจำเราไปสอบกขคงกากบาทได้เลย มันทำให้เราเนี่ยไม่ได้ฝึกในการวิเคราะห์อะไร มันเหมือนท่องจำแล้วก็เราก็ไปตอบ อันนี้มันมีผลทำให้เราเนี่ยไม่ได้ฝึกการวิเคราะห์ แยกแยะ ตั้งคำถาม เพราะว่าในโรงเรียนนะถ้าเราไม่ตั้งคำถามมาก ไม่พูดมาก เรากลายเป็นเด็กเรียบร้อย มันกลายเป็นดี ถ้าเป็นวัฒนธรรมของอเมริกานะ อย่างตัวเองเคยไปเรียนในหลาย ๆ คลาสอะเขาก็จะถามคุยโต้ตอบ ยกมือถามตลอด อันนี้ของเขาคือดีนะ แล้วถ้าใครแบบโต้แย้งอะไรกับคนสอนน่ะ มันไม่ได้เรียกว่าเป็นการเถียงนะที่เนี่ยมันเรียกว่าเป็นการโต้ตอบ แสดงความคิดเห็น อันนี้คือดีของที่นี่จำได้เหมือนกับว่าตอนที่เราเรียนในโรงเรียนนะคือถ้าเราถามครูเยอะมันก็เหมือนเราไปเถียงครูอะแต่ถ้าเราแบบเห็นครูพูดอะไรผิดแล้วเราแบบจะแทรกอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นเสียมารยาทไปอีกกลายเป็นว่าเหมือนเราเป็นคนที่แบบเด็กมีปัญหา อันนี้ขอยกตัวอย่างตัวเองอะตอนเด็กๆนะเคยมีถามเพื่อนอะคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยตัวเองถ้าแบบมันระบบเวียนว่ายตายเกิดอะก็เราสงสัยอะเนาะเวียนว่ายตายเกิดถ้ายุงมีหนึ่งตัวแล้วยุงตายไป ยุงเกิดใหม่ เป็นอะไรก็ตามมันก็ต้องมีแค่หนึ่งตัว ถ้ายุงมี10ตัว มันก็เวียนว่ายตายเกิดมันก็ยังคงจะมีแค่10ตัว เราก็เลยสงสัยถามว่า แต่ประชากรโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะทุกๆปี ทุกๆปีอย่างเงี้ย มันไปเอาอะไรมาเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าถ้า10ก็ต้องเป็น10 100ก็ต้องเป็น100เหมือนเดิม เราก็สงสัยแค่เนี้ยทุกคนแล้วแบบเพื่อนก็บอกว่ามึงบ้าเปล่า <laughs> คือจะไปสงสัยอะไรแล้วกลายเป็นว่าเหมือนเราลบหลู่ดูหมิ่นศาสนาทั้งๆที่จริงๆอะเราแค่สงสัยเนาะมันทำให้เราอะไปโดนอย่างนี้บ่อยๆนะเป็นคนที่สงสัยแล้วเราก็ไม่อยากจะเป็นเด็กไม่ดีเนาะเราอยากเป็นเด็กดีเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ต้องสงสัยพอเราไม่สงสัยเนี่ยมันกลายทำให้เราเวลาโตขึ้นมาเราไม่ค่อยตั้งคำถามกับอะไรแล้วเราเชื่ออะไรไปง่ายๆคือตัวเองคิดว่าแม่ตัวเองกับตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะสะท้อนสังคมไทยเหมือนกันนะหลังจากที่ตัวเองได้ย้ายมาอยู่อเมริกานะเราก็ใช้บทชีวิตของแม่เนี่ยบทเรียนจากชีวิตของแม่เนี่ยเอามาใช้กับตัวเราเนี่ยแล้วก็บทเรียนในสิ่งที่เราเจอที่อเมริกาทุกคนมันก็เป็นอะไรที่สอนเรามันทำให้เราเปลี่ยนเป็นคนที่ไม่ใช่แค่ทำงานหนักอย่างเดียวเราต้องมีความกล้าคิดถามมันต้องมีการวางแผนการเงินมันถึงจะประสบความสำเร็จได้ทุกคนหลายๆคนที่มาอยู่อเมริกาอย่าคิดเขาว่าเขามาแล้วเขารวยหรูหราทุกคนชีวิตไม่ใช่ลาเวนเดอร์เนาะคนที่มาตกระกำลำบากที่อเมริกาเยอะแยะแต่เขาอาจจะไม่ได้มาพูดให้ทุกคนฟังเนาะใครก็ไม่อยากจะมาแฉตัวเองให้ทุกคนฟังหรอกเวลาที่เราไม่ประสบความสำเร็จคนเรานะประสบความสำเร็จยากมากถ้าไม่มีทักษะ Critical Thinking วันนี้ถ้าทุกคนใครก็ตามที่ยังติดอยู่ในความจนนะอยากให้ลองฝึกทักษะ Critical Thinking นะทุกคนเวลาที่เราจะทำอะไรคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ถามคำถามเยอะๆเราจะได้ไม่ต้องมาตกระกำลำบากแบบตัวเองกับแม่ตัวเองเนาะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ failure ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นกับตัวเองกับแม่ตัวเองมันเป็นสิ่งที่ป้องกันได้นะทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเจ็บตัวเนาะ If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next one.